ส่งงานนะครับผมวันนี้ HINO สามแปดศูนย์นะฮะ วางเครื่องมาใหม่นะครับสามแปดศูนย์นะฮะเดินเลสยกลำนะครับสี่นิ้วนะ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนานะครับ เดินหลบให้เนียนกริบนะครับโอ้ยึดแน่นหนาถาวรนะ ชุดน้ำแปนถอดได้นะหม้อก๋วยเตี๋ยวสิบห้านิ้วนะครับ สามศูนย์สี่แท้อย่างหนาไร้รอยเชื่อมนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ